ก็สำหรับสาขานี้นะคะเราจะเป็นการนำองค์ความรู้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์อาหารนะคะเทคโนโลยีการจัดการแล้วก็การบริหารธุรกิจนะคะเข้ามาเพื่อประยุกต์ใช้ในการออกแบบแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารหรือกระบวนการผลิตอาหารนะคะรวมถึงคุณภาพของอาหารที่สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้อย่างโดยตรงค่ะสำหรับรูปแบบการเรียนการสอนนะคะหลักสูตรนี้ก็จะออกแบบมาโดยการมุ่งเน้นที่จะให้ผู้เรียนค่ะได้เรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงหลักสูตรนี้นะคะเราจะเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยรวมถึงศึกษาดูงานนะคะจากโรงงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นเวลาสามปีนะคะแล้วก็ในปีการศึกษาสุดท้ายนะคะสองภาคการศึกษานักศึกษาจะได้ออกไปทำงานกับ ไปฝึกประสบการณ์ค่ะในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเป็นระยะเวลาสองภาคการศึกษาต่อเนื่องค่ะก็สำหรับความโดดเด่นอันแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของการปฏิบัติงานกับภาคอุตสาหกรรมเรามุ่งเน้นแล้วก็ทำงานอย่างจริงจังค่ะมีการสร้างความร่วมมือกับบริษัทหลายๆบริษัทเพื่อที่จะพานักศึกษาเนี่ยเข้าไปนะคะแล้วก็ได้มีการฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการซึ่งหลักสูตรนี้เนี่ยจะเน้นว่าต้องเป็นสองภาคการศึกษา สำหรับที่อื่นนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหนึ่งภาคการศึกษา นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีพวกอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะเราได้รับงบประมาณสนับสนุนมาในการ จัดหาอุปกรณ์ในระดับอุตสาหกรรมที่นักศึกษาเนี่ยเมื่อเข้ามาเรียนแล้วจะได้สัมผัสกับเครื่องมือที่ใช้จริงในอุตสาหกรรมค่ะ